ต้องคนนี้เท่านั้น เบนนี่อดีตโค้ชเผยชื่อกุนซือที่จะเข้ามาแก้ปัญหาแมนยูได้ถาวร เบนนี่แมคคาทีอดีตสตาฟของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่ามีกุนซือเพียงคนเดียว ที่สามารถแก้ฟอร์มอันตกต่ำของปีศาจแดงได้ นั่นก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผมนึกภาพออกเลยว่ามันยากขนาดไหนสำหรับเอริกเทนฮาก เพราะเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ทำงานหนักที่สุดคนหนึ่ง ที่ผมเคยเจอมาความเอาใจใส่ในรายละเอียดของเขาทำให้ผู้ชายคนนี้มีเวลาเข้านอนตอนตีสี่และเมื่อคุณทุ่มเททำงานมากขนาดนั้น คุณคาดหวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ดี แต่นั่นคือเหตุผลที่ผมบอกว่า มันมีบางอย่างอยู่ คนมักจะมองหาคำตอบเช่น การเปลี่ยนโค้ชคุณจะเปลี่ยนเป็นใคร ใครที่เก่งกว่าคนที่พวกเขามีอยู่ คุณไม่ได้มีตัวเลือกมากมายนักหรอก เว้นแต่เป๊ป กวาร์ดิโอลาแต่ตัดสินใจเปลี่ยนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาอยู่ข้างเรา แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่สามารถพูดได้จริงๆว่ามีใครเก่งกว่าเทนฮากอีก แมคคาทีกล่าว ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ